เจริญพรไปยังคณะกรรมการโครงงานสิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัวทุกท่านนะครับ อาตมาภาพสามเณรภูมิรพีกองชินชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
อาตมาภาพสามเณรธัมมาวุธแก้วมงคลชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
อาตมาภาพสามเณรธนดลทรวงทัพชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง
เราอาตมามาจากโรงเรียนพระปริยัติธรรมเกียรติแก้ววิทยา
วันนี้จะมานำเสนอโครงงานชื่ออุโมงค์ฆ่าเชื้อเณรคิดด้วย KidBright
ที่มาและความสำคัญของอุโมงค์ฆ่าเชื้อนี้นะครับ เนื่องจากในปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โรคโควิด สิบเก้า คือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาที่มีการค้นพบล่าสุดนะครับไวรัสและโรคอุบัติใหม่นี้ไม่เป็นที่รู้จักเลยจนมีการแพร่ระบาดในเมืองอู่ฮั่น ในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า ขณะนี้โรคโควิด สิบเก้า มีการแพร่ระบาดไปทั่วส่งผลกระทบแก่หลายประเทศทั่วโลกนะครับการป้องกันเบื้องต้นคือล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ หรือ น้ำสบู่บ่อยๆเพราะการทำความสะอาดมือด้วยสองวิธีนี้เป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนมือเรานะครับ แต่การทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือทำความสะอาดด้วย เอ่อ ทำความสะอาดด้วยน้ำสบู่นะครับเป็นการทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อโรคเพียงจุดเดียวเท่านั้นแต่ ส่วนบริเวณร่างกายเนี่ยก็อาจสามารถมีเชื้อโรคอยู่ได้เช่นกันครับดังนั้นทางผู้จะทำโครงงาน จึงมีความสนใจ ที่จะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ ที่สามารถทำงานได้โดยอัตโนมัติ เพื่อพ่นแอลกอฮอล์ ฆ่าเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ติดอยู่ตามตามเสื้อผ้าร่างกายซึ่งเครื่องสามารถทำงานได้โดยระบบสมองกลไม่ต้องควบคุมเป็นการได้ความรู้ที่สามารถนำไปศึกษา ในชีวิตประจำวันเป็นแนวทาง ต่อการพัฒนาและ ต่อยอดผู้ที่สนใจต่อไปครับ
จุดประสงค์ของโครงงานนี้คือ หนึ่ง เพื่อศึกษาและพัฒนาระบบอุโมงค์ฆ่าเชื้อเณรคิดด้วย KidBright สอง เพื่อนำความรู้ที่ได้ศึกษามาใช้ในชีวิตประจำวัน
อุปกรณ์และโปรแกรมที่ใช้อุปกรณ์มีแปดอย่างคือ KidBright Ultrasonic Sensor รีเลย์ ปั๊ม ท่อ พี วี ซี ข้อต่อท่อ พี วี ซี แอลกอฮอล์และกล่อง โค้ดโค้ดโปรแกรมที่ใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
หลักการทำงานของอุโมงค์ฆ่าเชื้อเณรคิดด้วย KidBright เนี่ยนะครับ จะมี ultrasonic sensor ซึ่งเป็นเครื่องวัดระยะเมื่อผู้ใช้นำมือเข้ามาในระยะไม่เกิน สิบ เมตร สิบ เซนติเมตรเนี่ยนะครับ ระบบก็จะทำการส่งข้อมูลไปยัง KidBright หลังจากนั้น KidBright ก็จะส่งข้อมูล เพื่อไปยังรีเลย์ รีเลย์จะทำการเปิด ปั๊มเพื่อปั๊มแอลกอฮอล์ออกมาพ่นในร่างกายเรา ระบบเมื่อนำมือเข้าไปใกล้แล้ว ultrasonic sensor ก็จะนับเวลาอยู่ประมาณ สาม วิ หลังจากนั้น ประมาณ สอง สองถึงสาม วิให้เราไปยืนรอ อยู่ตรงกลางณอุโมงค์ฆ่าเชื้อนั้น ก็จะทำการพ่นแอลกอฮอล์ออกมานะครับ จะพ่นแอลกอฮอล์ออกมาประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ
ผมจะมาสาธิต โครงงานอุโมงค์ฆ่าเชื้อครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็เอามือไว้ข้างหลังเซ็นเซอร์ ระบบจะทำการนับเวลาสามวินะครับ ก็เข้าไปรอระบบจะทำการพ่นแอลกอฮอล์ออกมา หลังจากพ่นเสร็จแล้วก็เดินออกมาได้เลยนะครับ การสาธิตก็มีเพียงเท่านี้นะครับ